วิธียืนยันบัญชีธนาคารใน Payoneer เพื่อ รับรายได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity แปดแปด นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการยืนยันบัญชีธนาคาร หลังจากที่เราเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปแล้วเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะถอนหรือว่าโอนเงินเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า Payoneer เนี่ยเขาจะมีข้อความส่งมาว่าให้เราเนี่ยนะครับทำการยืนยันนะครับนี่ยืนยันบัญชีธนาคารก่อน ถ้าเราไม่ยืนยันบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถรับรายได้หรือโอนเงินเข้าไปในบัญชีของประเทศไทยได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะต้องทำไงเขาจะมีข้อความแจ้งเตือนมาอย่างผมเนี่ยผมสมัครใช้ใช่ไหมครับเมื่อวันที่หกนะครับเขาบอกว่าภายในวันที่เก้าเนี่ยนะครับมันจะมีเงินวิ่งผ่านเข้าไปในบัญชีของคุณ คุณจะต้องไปเช็คนะครับตามหมายเลขบัญชีที่คุณได้กรอกเอาไว้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเข้าไปที่การยืนยัน ซึ่งผมลองเข้าไปเช็คในบัญชีธนาคารแล้วมันมีเงินเข้ามาแล้วนะครับอ่ะทาง Payoneer เนี่ยเขาก็จะโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับในในใน เป็นสกุลเงินเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องต้องมาคอยเช็ค ซึ่งเขาจะใช้เวลาการโอนเงินเนี่ยผมเท่าที่ผมสังเกตผมสมัครวันที่ผมเพิ่มบัญชีไปวันที่หกใช่ไหมครับอันนี้เขาเพิ่มมาวันที่แปดตอนตีสามเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีจำนวนอของเงินเนี่ยนะครับตรงนี้วิ่งเข้ามาให้เราเอาจำนวนเงินตรงนี้ไปใส่ไปใส่ที่ไหนอะพาไปดูนะครับเพื่อนๆให้เราเข้ามาที่กล่องข้อความแล้วเราคลิกตรงนี้ครับศูนย์การยืนยันคลิกเข้าไปครับแล้วก็ login นะครับด้วยอีเมลที่คุณใช้สมัครนะครับแล้วก็ password แล้วก็กด sign up ไปได้เลยนะครับอ่ะพอเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับผมเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปแล้วเขาก็จะมีคำว่าการยืนยันบัญชีธนาคารให้เรากดส่งส่งอะไรอ่ะกดเข้าไปครับละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะให้เราเอาจำนวนเงินเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ทาง ระบบเขาส่งมาเนี่ยอ่ะอันแรกนะครับเขาส่งมา ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับผมก็จะใส่ไปละ ศูนย์จุดหนึ่ง อันที่ สองจุดศูนย์หก อ่ะผมก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์หก เสร็จแล้วเราก็จะกดยืนยันนะครับเห็นไหมการฝากเงินเข้าสองยอดนะครับเล็กน้อยไปยังบัญชีธนาคารที่เราลงไปนะครับอย่างผมผมลงเป็นธนาคารกรุงเทพเนาะนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ผมก็กดยืนยันเรียบร้อยเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยนะครับบัญชีธนาคารสำหรับการถอนของคุณส่งข้อมูลบัญชีธนาคารของท่านได้รับการยืนยันแล้วกลับไปที่ศูนย์กลางปุ๊บกดไปครับเรียบร้อยเห็นไหมครับแปลว่าตอนนี้เนี่ยบัญชีธนาคารของเราเนี่ยสามารถที่จะถอนรายได้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็ลองเข้ามาในเมนูบัญชีธนาคารเห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีคำว่าอนุมัติอนุมัติเนี่ยคืออนุมัติการเพิ่มบัญชีธนาคารเนาะแล้วก็ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าตรวจสอบยืนยันแล้วเห็นไหมครับแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้นะครับ บัญชีธนาคารเนี่ยของ Payoneer เนี่ย นะครับหรือว่าระบบ Payoneer เนี่ยในการที่จะถอนเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในทุกสกุลเงินได้แล้วนะครับก็ใครที่ยังทำไม่เป็นติดตั้งไม่เป็นนะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกันนะใครที่สมัคร Payoneer ไม่เป็นนะก็ไปดูตรงนี้ทำเอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ไปเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ใครสนใจอยากเรียนนะครับผมมีคลาสเรียนการหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนได้นะครับสามารถดูได้นะครับ จากลิงก์ตรงนี้เนาะนี่เลยนะครับว่าเรียนอะไรบ้างนะครับคอร์สเรียนราคาเบาๆแต่รับรองว่าความรู้ไม่เบาแน่นอนนะครับ